สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องทำกินในถิ่นเรา เดี๋ยววันนี้ เราจะพาไปหาปูกันนะครับ ปูนา แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ไปครับ นี่แหละครับ ถึงแล้วครับ ที่หมายเรา ไม่ใช่นานะครับ แต่เป็นป่าเป็นร่องน้ำมีป่าหญ้า เดี๋ยวเราจะลองหากันดูว่าจะได้ไหม วิธีหาก็ง่ายๆครับ ไม่ต้องมีอุปกรณ์เดินย่ำเลยครับ ย่ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้ามีเขาก็จะจะขึ้นมาให้เราดู นี่นี่นี่ นี่ตัวแรก เนี่ยตัวเล็ก ตัวเล็กไปแล้วจะไม่เอา ตัวเล็กปล่อย นี่ จะมาแล้วทีนี้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่นี่นี่ ตัวนี้ใหญ่โอ้โหว้ายนิบ นี่แป๊บเดียวนี่ นี่ไง อาทิตย์ถือกระป๋อง เนี่ย ถือกระป๋องเดินตามที่พ่อยำเนี่ยเดี๋ยวก็หยิบนี่นะ ฝีมือไม่มีเลยว่ะ นี่นะครับเราย่ำไปประมาณ สามสี่ นาทีได้แค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวเอาอีกหน่อย นี่ครับปูนาตัวใหญ่ๆวันนี้กินปูเมื่อวานกินปลา ต่อไปว่าจะกินน้ำเต้าเสือ ตอนนี้เราก็ย่ำปูมาได้สักพักแล้วนะครับรู้สึกว่าเหนื่อยพอแล้ว แล้วปูเราก็ได้พอสมควรแล้วครับนี่ครับ ได้พอสมควรแล้ว พอเอาไปทำกับข้าวกินได้แล้ว ลูกลูกไม่ร้องแล้วเนี่ยแค่นี้ ร้องป่ะลูก
ไม่ครับ
พอกินป่ะ
พอกินครับ
โอเค งั้น สรุปวันนี้ก็คือลูกไม่ร้องเหมือนเดิม เราได้กับข้าว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ